บ้านออสเตรเลียทำอะไรกันคะ
รู้สึกเหมือนว่าพี่น้องจะเดินทางไปถึงทางซิดนีย์แล้วนะคะ
เตรียมค่ายเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ถึงแล้วค่ะ
คารวะท่านอาจารย์ค่ะ
<laughs> เจริญธรรมค่ะ
เตรียมค่ายพรุ่งนี้ค่ะดรเฉง
จะส่งการบ้านไหมคะ จะแชร์สภาวะอะไรไหมคะ
เชิญ
อ๋อเจริญธรรมค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ
จำได้หลายคน
เจริญธรรมคุณลูกค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะชื่อนิตยาคาโดนาค่ะแหม่มนะคะจิตอาสาควบคุมสวนป่านาบุญ6ต่างประเทศประเทศออสเตรเลียค่ะ สภาวะก็คือ ตื่นเต้นนะมีความปีติมากตั้งแต่เมื่อคืนนะก็ได้บอกพี่ล่าว่าตี 3จะออกเดินทางนะคะได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แต่ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกนะคะก็คือตี 2ได้ออกเดินทางจาก เมลเบิร์นนะคะก็ขับมากับเพื่อนนะคะได้เพื่อนมาร่วมบำเพ็ญด้วยก็มาถึงที่นี่บ่าย 3นะคะผลปรากฏว่าที่ตั้งนาฬิกาที่ไม่ปลุกก็เพราะว่าตั้งเป็น 3 PM นะคะก็มาถึงบ้านพี่ล่าพอดีนะคะนาฬิกาก็ปลุกนะคะ
<laughs> โชคดีที่ตื่น
ก็ประมาณนี้คุณลูกคือมันมีความปีติแล้วมันมีพลังนะคะขับรถมาแบบว่าทางโล่งมากแล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยค่ะ ประมาณนี้ก็เตรียมบำเพ็ญกับพี่ล่าค่ะก็ได้มาถึงที่หมายค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
แล้วมีผักมาอวด
โอ้โห
สดสดชัดไร้สารพิษ
มีผักเยอะเลย
<laughs>
หนึ่งในจำนวนนั้นน่าจะเป็นสลัดนะคะน้องล่า
ค่ะอันนี้สำหรับกินกับลาบพรุ่งนี้ค่ะพี่โสภาแล้วก็มีพี่น้องอีกท่านหนึ่งละมุนมาร่วมบำเพ็ญล้างผักตั้งแต่เช้าค่ะ
อ๋อทำ
พี่น้องบ้านฟาร์มเอาผักมาให้เลี้ยงได้ประมาณ200ท่านค่ะ
โอ้โห
ก็เลยล้างแล้วก็มัดมัดมัดพรุ่งนี้ก็จะแจกให้พี่น้องชาวค่ายกลับบ้านเมื่อเช้าตื่นมาก็ไปหย่อนพี่น้องแถวนี้ประมาณ 3-4 หลังค่ะ
โอ้
มีเยอะมากค่ะ
โหเห็นผัก
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ค่
ค่ะเห็นผักส
อนุโมทนาค่ะ
ะ
ลัดแถวนั้นแล้วโอ้โหเลยนึกถึงน้ำสลัดเลยเนาะ
สวยงาม
สวยมาก
รับรองปลอดสารค่ะว่ามีหนอนเจาะ
อ่า <laughs> มีฟักทองไหมคะน้องล่า
ทั้งสอนทั้ง
น้องล่ามีฟักทองไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ
อ๋อทำน้ำสลัดใช่ไหมคะ
พี่น้องเอามาให้นึ่งไปครึ่งหนึ่งกินกับน้ำพริกตะแดงค่ะเหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ
อืม
มีประมาณ 14 ลูกฟักทอง
น้องล่า ทำน้ำสลัดกับอะไรคะ
หนูว่าหนูยังจะไม่ทำเพราะพรุ่งนี้อาหารมันเยอะอะค่ะมี หนูมีส้มตำแล้วก็มี
อืม
น้ำพริกตาแดงเป็นแล้วก็มีแกงส้มนะคะพวกนี้ค่ะและพี่น้องอีกท่านหนึ่งจะทำอะไรมาอีกอันนึงเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าจะทำอะไรมาแล้วก็มีส้มตำน้ำพริกตาแดงแกงส้มที่หลักๆมี3อย่างแล้วพวกนี้แต่ว่าดูก่อนว่าถ้าเวลาหนูเหลือนะคะเย็นเนี้ยค่ะ อาจจะเขียนสูตรไว้แล้วให้พรุ่งนี้พี่น้องทำเองเพราะมีฟักทองนึ่งที่กินกับน้ำพริกมาเหลือพอดีค่ะจะได้ให้เขาจับปั่นแล้วก็ทำน้ำสลัดพอดีมีมะละกอสุกด้วยค่ะพี่โสภาพอดีเอาปั่นจะด้วยกันจะได้เปรี้ยวๆมันๆค่ะ
อืม
ผักสลัดเยอะตอนนี้ผักเยอะมากค่ะหลังบ้านเต็มเลยค่ะค่ะ
อืม โอ้เห็นผักแล้วโหยชื่นใจจังเลย
อุดมสมบูรณ์แล้วค่ะเริ่มแล้วน่าจะร้อนเริ่มจะร้อนขึ้นมาก็ผักเยอะค่ะ แต่พี่น้องเอามาให้เยอะมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ้
ก็
ก็อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ
านพี่ล่าเหมือนเมืองไทยเลยค่ะเลยค่ะพี่จูเหมือนเมืองไทยเลยค่ะมาบ้านพี่ล่านี่หายคิดถึงเมืองไทยเลยค่ะ
อ๋อ เมื่อวานได้ส่งการบ้านเรื่องจะมาตื่นเต้นจะมาบ้านพี่ล่าวันนี้มาโผล่บ้านพี่ล่าแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขับรถมาเกือบ12 ชั่วโมงค่ะ
12 ชั่วโมงค่ะ
อย่าลืมทำราดหน้ามะละกอนะน้องล่า
ไม่ลืมค่ะค่ายหน้าได้แน่นอนเรียนแบบพี่น้องสวนสองค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะที่ให้ได้แชร์สภาวธรรมให้ส่งงานบ้านค่ะ
ค่ะ
ขอให้เบิกบานนะคะเบิกบานทุกท่านค่ะ ค่ะเอากลับจากออสเตรเลียมาเมืองไทยค่ะคุณอาสุนันท์ค่ะ
พวกเรานี่เหมือนมีอิทธิปาฏิหาริย์
เราหายตัวกันแป๊บๆเลยนะ
แวบไปแวบ
เราไม่ต้องจองเครื่องนะเราไม่ต้องบินเลยนะ
ใช่
เราไปได้ทั่วโลกเลยโอ้โหมันออนไลน์นี่มันเยี่ยมแบบนี้จริงๆ
เออ